สวัสดีค่ะ พบกับช่องธันย์ญ่ากินเพลินอีกแล้วนะคะ วันนี้ไปลอยกระทงกันที่วัดอรุณนะคะ เรามาขึ้นเรือที่ท่าเตียนกันเลยค่ะ ค่าเรือโดยสารหยุดที่คนละห้าบาทนะคะ เราก็เข้าไปรอเรือกันเลยค่ะ ระหว่างรอเรือมาเราก็มาถ่ายวิวตรงข้ามวัดอรุณอีกแล้วนะคะ สวยเหมือนเดิมเลยค่ะ ถ่ายรูปสักพักเรือก็มาแล้วค่ะ ไปลงเรือกัน ถึงวัดอรุณแล้วนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ ไปกันค่ะ เข้าไปในงานกัน ไปเลย ในงานก็จะมีบูธกิจกรรมมากมายเลยนะคะ มีแสดงดนตรีไทยด้วยค่ะ และในงานก็ยังมีแจกพัดฟรีด้วยนะคะ ดีมากเลยค่ะ นี่ไงคะหน้าคนได้พัดฟรี ยิ้มแฉ่งเลย ในงานมีร้านขนมมากมายเลยค่ะ ร้านนี้เป็นร้านขนมตาลนะคะ ต่อมาเป็นร้านบ้าบิ่นค่ะ ทำกันสดๆเลย แล้วก็เป็นร้านขนมเบื้องนะคะ ต่อด้วยร้านขนมหวานมีข้าวเหนียวมะม่วงด้วยค่ะ กระเพาะปลาก็มีนะคะ ทำกันร้อนๆเลย ต่อด้วยผัดไทยค่ะ วันนี้เราจะซื้อผัดไทยกินกันนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ ราคาก็ถูกด้วยค่ะ ทำกันสดๆที่หน้าร้านเลย นี่ไงคะได้แล้ว ไม่รอช้ามากินกันเลยค่ะ บีบมะนาวลงไปก่อนนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ กินเลย มาต่อกันด้วยไอติมนะคะ มีไอติมหลายอย่างเลยค่ะ เราซื้อช็อกโกแลตแล้วก็ข้าวหอมนิลไรซ์เบอร์รี่นะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ ชื่นใจ
เพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทงลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมา
และนี่ก็คือน้องแบงค์สอนรามพระเอกลิเกเงินล้านนะคะ มาร่วมในงานลอยกระทงของวัดอรุณด้วยค่ะ ส่วนในงานก็จัดที่ลอยกระทงให้ด้วยนะคะ ใครที่ไม่สะดวกไปที่ท่าน้ำเขาจัดเป็นซุ้มลอยกระทงให้น่ารักมากเลยค่ะ แต่ส่วนเราจะข้ามเรือนะคะ นั่งเรือไปที่สะพานพระรามแปดกันค่ะ ค่าโดยสารอยู่ที่คนละห้าสิบบาทนะคะ ขึ้นเรือแล้ว ไปกันเลยค่ะ บรรยากาศแม่น้ำเจ้าพระยาสวยงามมากเลยค่ะ ก่อนเราขึ้นเรือเราก็ได้แวะซื้อกระทงก่อนแล้วนะคะ เราจะไปลอยกระทงกัน นี่ไงคะ กระทงที่เราได้มา ราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยบาท น่ารักไหมคะ ไปลอยกระทงด้วยกันนะคะ จุดไฟก่อนค่ะ ขณะที่ธันย์ญ่าจุดไฟธันย์ญ่าก็อธิษฐานไปด้วยนะคะ ขอพามาพระแม่คงคาที่เคยทำร่วงเกินไปค่ะ เราก็มาลอยกันเลยค่ะ ค่อยๆหย่อนลงไปนะคะ ระวังตกน้ำนะคะ พี่เจ้าของเรือก็จะปล่อยให้เราลอยก่อนนะคะ เมื่อเสร็จแล้วก็เตรียมตัวกลับกันค่ะ บ๊ายบายค่ะ สะพานพระรามแปดสวยงามมากเลย วิวบรรยากาศรอบข้างก็สวยเหมือนเดิมค่ะ นี่ก็เป็นสะพานพระปิ่นเกล้านะคะ ที่เราขับรถผ่านทุกวันเลย เปิดไฟตอนกลางคืนสวยงามมากเลยค่ะ เราก็นั่งไปเรื่อยๆนะคะ ก็มีเรือหลายลำเลยค่ะ นักท่องเที่ยวเยอะมากเลยนะคะ คลื่นก็แรงมากๆเลย ตอนกลับนี่ซิ่งมากเลยค่ะ นี่ค่ะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ Have a nice day ค่ะ